ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง หญิงหน่อยวอนอย่ามาทำลายหลักการโหวตนายกไม่ใช่ญัตติ เสนอชื่อซ้ำได้ จากประเด็นที่สว ยกข้อบังคับประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด ขวางไม่ให้ แปด พรรคร่วมเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคก้าวไกล เพื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองที่ใกล้จะถึงนี้ ล่าสุดทางด้านสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้มีการทวิตข้อความถึงกรณีดังกล่าวเสนอชื่อเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา หนึ่งห้าเก้า วรรคหนึ่ง ไม่ใช่ญัตติ ที่ห้ามไม่ให้เสนอญัตติซ้ำตามข้อบังคับสภาข้อ สี่สิบเอ็ด สรุปเสนอชื่อนายกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ผู้มีหน้าที่ต้องยึดหลักการตามกฎหมายส่วนหลักจุดๆๆ ทำได้เต็มที่ จะเลือกหรือไม่เลือกใคร แต่อย่าทำลายหลักการของบ้านเมือง ขอบคุณมุมข่าวค่ะ